น้องปู นี่ผีตำรวจนะน้องนะ
ครับ
น้องปูมีน้องใจมีพี่ชายทักคนไหมน้อง
สมพร
สมพร
ไม่ได้พบกันนานแล้วครับพี่
ถึงคิดถึงเขาไหมอ่ะ
ก็คิดถึงอยู่ครับ
โอเคได้น้องบ่าวเรานี่พี่บ่าวเรานี่คือใครนี่ชายไหมคนนี้
มัน
กี่ปีได้ที่นี่ไม่พอเป็นกี่ปีได้เลยครับผมเกือบ30 ปีได้เลยกันนะ
ครับ
น้องปู นี่ผีตำรวจนะน้องนะ
ครับ
น้องปูมีน้องใจมีพี่ชายทักคนไหมน้อง
สมพร
สมพร
ครับ
ครับผมถึงเราเคย กี่ปีได้เราไม่เคยพบกันกี่ปีได้แน่นอน
ไม่ได้พบกันนานแล้วครับพี่
ถึงคิดถึงเขาไหมอ่ะ
ก็คิดถึงอยู่ครับ
เอาหนังนี้ไหมเอาหนังคุยกับพี่ถึงแต่ว่าคุยท้ายกับเขาไหมนี่พอจำได้ไหม
มันปันเพื่อพี่
คือพันนี่ เมื่อกี้เนาะเขียน
ฮะ
เช็คทะเบียนหลาดเขาไงพี่เป็นตำรวจเนาะพี่เป็นตำรวจ
ครับผมครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมได้ข่าวว่าเขาติดคุกไง
ใช่ครับเนี่ยตอนนี้คือพี่เพียนจับคอเสพยาแล้วเมื่อกี้นะก็มัวซุ้มเสพยาได้ปะนั่นแล้ว นะครับถึงกับมาเช็คทะเบียนหลาดเขาเลยฮะเผื่อว่ายืนยันตัวตน ซึ่งเขาบอกถามมากี่คนพี่น้องเขาบอกเขามี3 คนพี่น้องโอเคได้น้องบ่าวเรานี่พี่บ่าวเรานี่คือใครนี่ชายไหมคนนี้
มัน
มันใช่ไหม เอาคุย
ไปโดนไล่หลาวเลยไปโดนไล่หลาวแล้ว
เออ
ฮะ
เล่นยาเล่นยา
ไปเล่นโอ้เล่นไม่เหลือสักที
นี่นะคือความคิดเขาว่าเขาคือตอนนี้คือเขาติดต่อใครไม่เขาไม่มีพี่น้องใช่ไหม
มี
เนอนั่นเลยถึงกับเพียนก็เลยความรู้สึกว่าไอ้ยะมันไม่ใช่มั้งเดี๋ยวติดต่อให้เดี๋ยวจะลองพี่จะลอง
ไม่ใช่แต่ว่าพี่ร่วงแต่ว่าเราไม่เคยได้เจอกันเลยผมก็อยากเจอเขา
ก่อนหาข้อมูลให้ ใช่ใช่พี่ใช่ใช่เข้าใจเลยเข้าใจเลย
ผมก็ใช้ชีวิตทำงานนะผมก็มีลูกมีแฟนมีเมียก็คือทำงานเราต่างคนต่างทำงานก็คือไม่ได้เจอเขาเลย
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
พอจะไปห้าเขาเขาก็ไปติดล่างมันนี้
อืมใช่ใช่ถึงเมื่อกี้นั่นเขาเพิ่งโดนเลยคือสถานะเมื่อกี้น้องสาว คือเขาเพิ่งโลเมื่อกี้เขาเพิ่งโลแล้วน้องสาวตายเขาไม่รู้ที่
ผมกับ
อืม
พอก็คุยกันอยู่ประจำคุยกันทุกเดือน
อ
พอืเขาก็ถามหากุ้งเมื่อไหร่ว่ากุ้งไปอยู่ไหนพ่อก็เลยบอกพอว่าเห็นได้ข้าวว่าเขาติดอยู่เข้าบิน
ม อืม
พอคือพอเขาไม่รู้เลยว่า กุ้งเขาไปอยู่ไหน
ครับกี่ปีได้ที่นี่ไม่พอเป็นกี่ปีได้เลยครับผม
อุ้ยนานแล้วพี่ล่วงตรงไหนผม บวช มา20 กว่าปีแล้วหนูตอนนี้ผม47
เกือบ30 ปีได้เลยกันนะ
ครับคือเขาออกจากคือต่าง เมื่อว่า คือแกไม่ค่อยเข้าบ้านนะพี่ซึ่งแกก็คื
อื ม
อมีแต่แกมีคดีบ่อยอะไรแบบนี้นะพี่
อืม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 
นั่นนะ
ไอ้ยะ เอ็นดูนะอย่าได้ความรู้สึก
ไม่ผมก็ส่งห้างเขาเมื่อนะพี่จริงๆผมไม่ใช่ว่าปันโนปันดีเราก็จะ
ครับครับ อืมอืม
ผมก็คือเราก็อยากเจอเขาเมื่อนะแต่ว่ามันปัดพื้ได้มัน
อืมใช่ใช่ คือความเป็นพี่น้องมันยังมีอ่ะใช่ไหม
ใช่พี่ผมก็ทำงานอยู่นี่ผมอยาก
อืม เห็นไหมกรุง
จะไปหาเขาที่เขาบินแต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู
อืมอืม่
ตรงไหนเขาบินแล้วอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะแดนนะ
แดนอ่าใช่ใช่ใช่
คือที่รู้คือถ้าบอกไม่ถูกคือเขาไม่ให้ข้าวเยี่ยมอะพี่
ถูกต้องถูกต้องกับถูกต้องใช่ใช่
คือผมได้ข้าวมาจากคนก็ผมมาไปทำงานอยู่กอมุ้ยเขามีเพื่อนอยู่กอมุ้ยนะ
อืม
ปะกวกที่คนกอมุ้ยเขาเป็นคนบอกผมเองว่าเขาว่าถูกย้ายมาอยู่เขาบิน
อืม
ซึ่งผมมาทำงานอยู่กรุงเทพอยู่แล้วผมมาพักอยู่แม่กองนี่พี่
อืมครับผมครับผม
ซึ่งผมก็อยากจะไปเยี่ยมเขาเพราะมันอยู่ไกลแต่ว่าเราไม่รู้ว่าอยู่แดนไหนถ้าไปบอกแดนไม่ถูกเขาก็ไม่ให้เยี่ยม
อ่า ใช่ใช่ใช่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ